รถกระบะช่างรับเหมาชนกับกระบะเถ้าแก่ไร่อ้อยขนคนงานไปต่ออายุบัตรกลางแยกหนองหอยตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหกรายเสียชีวิตสองรายชาวบ้านเผยแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยอยากให้หน่วยงานแก้ไขให้ด้วยเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจตรีไพรวรรณ ศรีพนาสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพนมทวนได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะชนกับมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนหลายรายบริเวณแยกหนองหอยเส้นทางเบญพาดทุ่งคอกหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้รีบเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมประสานมูลนิธิขุนรัตนาวุธเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่เกิดเหตุพบกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์ทองทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าพังยับเยินจากแรงปะทะส่วนคนขับและคนนั่งมาในห้องโดยสารเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บในเบื้องต้นแล้วใกล้กันพบร่างนายอนันต์ขอสงวนนามสกุลอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระยองอาชีพช่างปูนมากับรถอีซูซุดีแม็กนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนกลางสี่แยกที่ศีรษะมีบาดแผลขนาดใหญ่เลือดไหลนองพื้นถนนห่างออกไปเล็กน้อยพบรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์ทะเบียนกรุงเทพมหานครตกลงไปในแอ่งน้ำข้างทางสภาพรถพังเสียหายยับเยินตรวจสอบภายในรถพบร่างผู้เสียชีวิตสภาพลำตัวโผล่ออกมาจากกระจกฝั่งคนขับทราบชื่อนายพงศกรอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากรถเพื่อให้แพทย์ทำการชันสูตรเบื้องต้นส่วนผู้บาดเจ็บที่โดยสารมากับรถโตโยต้าวีโก้มีจำนวนสี่รายเจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บในเบื้องต้นแล้วจากการสอบถามคนสนิททางฝั่งรถโตโยต้าวีโก้ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นเถ้าแก่ไร่อ้อยกำลังจะพาลูกน้องชาวเมียนมาไปต่ออายุบัตรคนงานที่จังหวัดสุพรรณบุรีจำนวนหกคนทั้งนี้ทางชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ให้ข้อมูลว่าบริเวณสี่แยกนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟแดงทางชาวบ้านอยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนนี้เข้ามาหาทางแก้ไขให้หน่อยส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพนมทวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อ่าพี่ครับอ่าพี่เขาขับมาจากทางไหนครับพี่ตอนเนี้ยเขาจะไปไหนกัน
เข้าอะไปต่อบัตรให้ลูกน้อง
อ่าอ่ามามากันกี่คนครับพี่
ลูกน้องหกคนแต่ว่าไม่รู้ว่า
มา
ตัวเถ้าแก่เขาอะ พาเมียพาหลานมาด้วยหรือเปล่า
อ๋อคือข้างในนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ